ปล่อยจมสักแป๊บหนึ่ง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ channel Fishing GigGok นะครับ จำได้ไหมครับหมายนี้ตรงไหน ไม่ได้มานานแล้วเหมือนกันครับ ตอนแรกนึกว่า ลมจะเบากว่านี้สักหน่อย แต่ลมขนาดนี้นี่เดี๋ยวต้องคิดดูก่อนนะว่าจะทำยังไงดี จะตี micro jig 3 กรัม 5 กรัมก็คงจะสู้ลมไม่ไหว ไม่แน่เดี๋ยวลองอาจิครับ อาจิกับ ตกหมึก โอ้มีน้ามาตกด้วย ช่วงนี้คลิปจะ ห่างๆหน่อยนะครับ จะไม่ได้ ออกถี่เหมือนเดิม ไว้ให้ สถานการณ์ดีกว่านี้ก่อนครับแล้วคงจะ กลับมาเป็นปกติ น้าๆก็น่าจะตก ปลาเก๋า ปลาเก๋านี่ แถวนี้ก็ไซส์สวยเหมือนกันครับ เดี๋ยวลองไปหมาย ตรงถ้ำลอดก่อนดีกว่า ไอ้เก๋าอะน่าจะได้แน่ๆ ถ้าไม่ไอ้เก๋าก็ ก้อนหินเลย อย่างนี้ต้อง ปลายางหัวจิก ถูกหน่อย ติดไปขาดไปก็ยังไม่เท่าไหร่ หมายนี้คราวก่อนนู่น นานแล้วเหมือนกันครับ มีได้กระพงเหมือนกันในบริเวณนี้ เดี๋ยวลองเข้าไปในถ้ำลอดดีกว่า ส่วนใหญ่ ลองด้วยแคโรไลน่าริกมักจะรอดนะไม่รู้ว่าวันนี้จะรอดหรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองมาดูกันครับ เหยื่อหนอนสี <laughs> สีชมพู สีเดิมเพราะ <laughs> ที่ร้านมีสีเดียว ไม่ใช่มีสีเดียวมีสีน้ำเงินไม่ชอบ ก็เลย ได้แต่สีชมพู จริงๆแล้วชอบสีเขียว แต่เขาบอกว่า ไม่มีแล้วสีเขียวก็เลยต้องเอาสีชมพูมา ลองดูก่อนไม่สวยเท่าไหร่ ปลาเป้าหมายก็ ตระกูลสกุลตระกูลหางแข็ง หรือจะไอจิ้น เอาหมด ปลาที่ไม่ใช่เป้าหมายก็ ไอเหลือง ไอเก๋า อันนี้ไม่เอา ถ้าตัวไม่ใหญ่ ถ้าไม่ใหญ่ไม่เอา หนอนว่ายไม่สวยเลย เดี๋ยวนะ เกี่ยวใหม่ครับ เกี่ยวได้เบี้ยวมาก กรอมานี่ โอกาสติดหินเยอะเหมือนกันครับ บริเวณนี้เรียกว่า อ่าวผ่อนคลายนะครับ อยู่ในพื้นที่อ่าวเทียนอีกทีหนึ่ง ดูเหมือนว่าจะเป็นไอ้เก๋า โอ้ไม่ใช่เว้ย <laughs> ได้นะครับปลาเป้าหมาย สิกุล วันนี้ต้องการปลาสิกุล ก็อย่างที่บอกครับ แคโรไลน่าริกกับหนอนอาจินี่ ค่อนข้าง หวังผลได้ ดี มาก จะบอกว่า 100% ก็ไม่ได้นะเพราะว่า ไอ้ที่แห้วๆก็มีเหมือนกัน วันนี้เกี่ยวหนอนไม่สวยครับหนอนตัวไม่ตรง ยึกยือยึกยือมันเวลาอยู่ในน้ำแล้วมัน ควงไม่สวยครับ เหวี่ยงหน้านอกไม่มีกินต้องเหวี่ยงหน้าในยังไง ดื้อครับดื้อดื้อดื้อมันดื้อ มันตัวขนาดนี้มันเลยดื้อ ตัวนี้เดี๋ยว แม่ ลืมเปิดหน้ารอก มิน่าแล้ววิ่งรอกไม่ออกเลย ที่จริงตกอาจินี่อย่าให้หน้ารอกแน่นไปครับเพราะว่า สายเราเล็ก สายเล็กเบ็ดเล็กถ้าเจอผิดคิวมานี่ เดี๋ยวจะ <laughs> ขาดซะก่อน ดูดิ ยังมีไหมตรงนี้ แต่จริงเมื่อกี้ก็ปล่อยวิ่งมากไม่ได้นะครับแนวหินเพียบเลย เดี๋ยวมันพาสายไปพาดกับหินนี่จบ เฮ้ย มันมีอยู่แถวๆนี้มันหลบอยู่ เฮ้ย เดี๋ยว กัดใกล้ๆ ปล่อยจมสักแป๊บหนึ่ง มาแล้วครับ แต่อุ้ย <laughs> แม่ งัดซะกระเด็นเลย ตัวใหญ่จัด <laughs> ดูดิ ตัวเพิ่งจะโตกว่าหัวโป้งนิด ลองด้านนอกอีกที เดี๋ยวขอเกี่ยวใหม่ครับเกี่ยวให้มัน ถ้าดีมันต้องเกี่ยวให้ ตัวหนอนอยู่ในสภาพที่ เหมือนกับ มันอยู่ในกล่องอ่ะก็คือมันตรงๆยาวๆอย่างนั้นอ่ะ ไหนว่าหมดแล้ววะ2 ตัวเอง คลื่นอย่างนี้ <laughs> ยังไม่เหมาะแก่การเอาคายักลง เห็นเหมือนเรียบๆอย่างเงี้ย ถ้าลองคายักลงนะ อ้วก <laughs> มีอ้วกแน่ อีกสักสองสามไม้ก็ถ้าเงียบเดี๋ยวก็ต้องย้ายแล้วครับ หมายเดิม เหลี่ยมเดิม หมดยังดูดิ ทะเลตั้งกว้างมีปลาแค่2ตัวไง <laughs> ไม่ก็เป็นที่คนตกครับ มาอีกหนึ่ง ไม่ใช่ไม่ชอบนะ แต่ ตัวมันยังเล็กอยู่ เก่าไอ้ต้องตัวโตๆก็ถึงจะอร่อย ปล่อยครับไซส์นี้ ที่ต้องการก็คือ ตระกูลสกุลน่ะอะไรก็ได้เหลือจิ้นก็ได้ เต็มเต็มครับทีนี้ แหมเอ้ย ก็ บอกแล้วไอ้กึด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 อะ โอ้ยรอดรอดรอด เหยื่อเรายังรอด นึกว่าตัวเบ็ดขาดไปแล้วเดี๋ยวดูก่อนหักหรือเปล่า หน่อยใช้ได้ครับ ใส่ปลาจะย้ายฝูงนะครับ เงียบไปเลย มีมาตัวครับ ดื้อนิดหน่อยดื้อนิดหน่อย อย่างนี้เอา ถ้าอย่างนี้เอาทุกไซส์นะครับ คอย จัดให้เหยื่ออยู่ในสภาพที่ สมบูรณ์ที่สุด เกี่ยวใหม่ เนี่ยถ้าเกี่ยวแล้วให้มันอยู่ตรงๆแบบเนี้ย โอเคเลย บ่อยจมเกือบถึงพื้นแล้วครับรู้สึกว่าปลาจะอยู่ลึกวันนี้ ว่าทำไมมันมาหน่วงๆแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าปลากิน เพราะว่า มันมีตัวแค่นี้มากิน แม่เราก็ว่าเอ๊ะ action หนอนเรามันแปลกๆ3ตัวเองยังไม่ได้จานเลย ยอมเถอะ โอ้ย โอ้ยไม่ปล่อยให้วิ่งแล้วเดี๋ยวหลุด นี่ครับต้องไซส์นี้ครับ โอ้ ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้อีก มีตัวครับแต่มันกัดไม่อยู่น่าจะเป็นพวก ไอ้เหลือง ถ้าไม่ใช่ไอ้เหลืองก็ ตะกั่วสะดุดหิน อีกหนึ่งครับแต่ตัวนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่ นี่อุ้ยก็ใช้ได้นะ นี่ เกือบ อดกิน นี่ ตัวนี้ทอดอร่อยครับ เฮ้ยเมื่อกี้เหลี่ยมไหนวะ <laughs> ทางนี้หรือทางนี้ ทางนี้นะ ซ้ำที่เดิมก่อน มาอีกแล้วไอตัวทำให้สงสัย เนี่ยมันก็ไม่แน่ใจว่ามีปลากินหรือเปล่าแต่มันก็ตึ๊บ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  อยากได้ตัวเนี่ยฝ่ามือ อยู่ไหนหมด บางทีปลามันก็ งับแค่ช่วงปลายหางของหนอนยาง งับไม่ถึงตัวเบ็ดพอมันดึงก็ หลุด เนี่ยครับพอมันดึงก็ เหยื่อจะล่นออกมาจนเกือบหลุด อีกปัญหาหนึ่งของ การตกอาจิ ก็คือ สายพันธุ์ ต้องแบบ ค่อยๆแก้นะครับ ไม่ให้สายมันเป็นเกลียวเยอะไม่งั้นเดี๋ยวพอ เอาลงน้ำใหม่ๆเนี่ยมันก็จะไม่คลายเกลียวให้ นะครับเดี๋ยวพาไปเที่ยว อ่าวบ่อทองหลางช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีคนแล้วครับเพราะว่าก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับเนื่องด้วยสถานการณ์ โควิด เฮ้ย ไม่น้อยนะ4 ตัว แต่ 4 ตัวแต่มีตัวสวยๆอยู่ ถือว่าผ่านครับวันนี้ ถ้าชอบตกไปเก่านี่ แถวนี้นี่ไม่พลาดครับแต่ว่า ไซส์นี่ก็ต้องเลือกเอาเอง เดี๋ยวจะลองย้ายไปตกหมึกที่ หลังป้ายวัดบ่อทองหลาง ไม่รู้ว่าโดนนวดไปหมดหรือยัง
อันนี้ปลาเส้น
เอาปลาเส้นก่อน
ปลาเส้นมี ปลาจ้อก็มีอยู่มั้ง
อยู่ไหม อย่างนี้แหละ อ้าวชิบหายกู นั่น ไปติ๊กทำกูแล้ว เรียบร้อยเลยครับ ยามาชิตะตัวเก่ง ตัวนี้นี่ปลาเก๋าชอบซะด้วยติดหินไปซะแล้วครับ เสียเลิกแล้วครับวันนี้กลับดีกว่าครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ